สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาดูปัญหาเกี่ยวกับเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดนะครับ ไม่ยอมบันทึกภาพเหตุการณ์หรือบันทึกวิดีโอไว้นะครับ สาเหตุมันจะเป็นอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามชมนะครับ ตัวนี้ผมทั้งแกะทั้งเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ทั้งเปลี่ยนสาย jumper ทุกอย่างนะครับ ผมเช็คเบื้องต้นแล้วไฟเข้านะฮะ แต่ว่าเครื่องไม่ยอมเจอฮาร์ดดิสก์เวลาเสียบปลั๊กเข้าไปนี่ก็จะมีเสียงฮาร์ดดิสก์ดังแต๊กแต๊กแต๊กแบบนี้นะครับ สาเหตุเบื้องต้นตอนแรกผมวิเคราะห์คิดว่าเป็นที่ฮาร์ดดิสก์เสียนะครับ ก็เลย หาฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่นะครับ มาสลับเปลี่ยนก็แล้วก็ยังไม่หายนะครับ จนผมถอดเครื่องทำทุกๆวิถีทางที่คิดว่ามันจะเป็นไปได้นะครับ แต่ก็ยังไม่เจอนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ จนผมก็มาเจอ สาเหตุที่ทำให้เครื่องมีปัญหานะครับ คือเจ้าตัวอะแดปเตอร์หรือตัวจ่ายไฟเลี้ยงให้กับเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดนี่เองนะครับ ผมเลยลองใช้มิเตอร์วัดดูนะครับ ปรากฏว่า ไฟที่ได้นะครับ เกินมาถึง สิบเจ็ด โวลต์นะครับ สิบเจ็ดจุดแปด โวลต์เลยนะครับ ซึ่งเครื่องบันทึกตัวนี้จริงๆแล้วตามสเปคเขาต้องกินไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ผมก็เลยหาอะแดปเตอร์สำรองนะครับ มาเสียบ ทดสอบดูนะครับ พอเสียบเข้าไปปุ๊บ ผลที่ได้ก็คือเครื่องเจอฮาร์ดดิสก์แล้วก็สามารถทำงานได้ตามปกติเลยครับ แต่ที่แปลกคือว่าทั้งๆที่เราเสียบเป็น สิบเจ็ด โวลต์เข้าไปนะครับ เครื่องก็ไม่ได้ดับหรือไม่ได้อะไรนะครับ แต่ปัญหาจะไปเกิดกับฮาร์ดดิสก์แค่นั้นเองนะครับ ครับวันนี้ที่ผมมาแชร์ก็เผื่อว่ามีท่านไหนนะครับ เจอปัญหาแบบเดียวกันนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็ผมก็ต้องขอฝากคลิปสั้นๆคลิปนี้ไว้แล้วกันนะครับ เป็นวิธีการตรวจเช็คแก้ปัญหาบำรุงรักษาอุปกรณ์ เครื่องบันทึกกล้องวงจรปิด CCTV นะครับ รุ่น เก่าที่เรามีอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องไปรบกวนช่างเขานะครับ ก็เราสามารถแก้เองได้ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ